สวัสดีครับพบกับปุ้มปุ้ยฟรีสไตล์ เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะกลับอุบลนะครับมาจาก เส้นถนนสุขุมวิทนะครับ จากระยองมาแต่ผมเริ่มมาถ่ายที่จะเข้าจันทบุรีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ตรงมาอย่างเดียวครับจาก ระยองมามาอำเภอแกลง มุ่งหน้าจันทบุรี นี่ก็จะเป็นถึง แยกเขาระยา จังหวัดจันทบุรีนะครับเลี้ยว ซ้ายนี่ก็จะไปเขาคิชฌกูฏ ชมบรรยากาศการเดินทางไปเรื่อยนะครับ ระยองอุบล มาเรื่อยนะครับ บรรยากาศดีครึ้มๆแดดๆ ไปหลายๆเส้นทางนะครับ อีสานใต้ จากบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล มาจนถึงมาแยก สามแยกนะครับ ปากแซง เลี้ยวขวาไปจังหวัดตราด เลี้ยวซ้ายไปสระแก้วครับ ไปอำเภอมะขามโป่งน้ำร้อน สอยดาว วังสมบูรณ์วังน้ำเย็น ซ้ายนะครับ ตรงไปเรื่อยครับ อำเภอมะขามครับ อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ขึ้นเขาเกลือนะครับ
แต่หายเว้ย
เขาเกลือเขาเกลือ
เพราะว่ามึงบ่กล้าขอแม่
จะเข้าโป่งน้ำร้อน
มึงบ่กล้าขอแม่มึงย้านแม่ด่าเขาว่า
อ่ารถ จอดเสียเลนขวาครับ
อืม เออ ว่าฮอดมื้อจั่งโทรมาเขาว่าเดี๋ยว
จอดเสียครับ เขาเกลือ
สิโอนเงินให้เขาว่า เพิ่นละโทรมา พ่อเพิ่นหลับบาดนี้
มีด่านตรวจนะครับ
ก็ดูดน้ำมันอยู่พ่อเพิ่นหลับ
บนเขาเกลือ
ถามแม่ดาวเบิ่งเพิ่นว่า แม่ดาวให้จักบาท ให้พันหนึ่งเขาว่า โอ้มันจะพอเหรอเพิ่นว่าอืม
นี่ครับด่านตรวจเขาเกลือ ตรงนี้ไปก็เป็นโป่งน้ำร้อนนะครับ อำเภอโป่งน้ำร้อน
อิหยังก่อน เออแม่น
ถนนดีนะครับสี่เลนเลย วิ่งยาวๆ บรรยากาศดีมากครับว้าว เจอหกล้อครับ
เออ
แซงไปแซงไป
เออ เออ ไว้ลองเบิ่ง
ไปยาวไปครับ มาฝนจะตกนะครับ หรือว่ากำลังตก นี่นะครับโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน แล้วก็ไปสอยดาวนะครับ แล้วก็ ไปวิ่งเส้นไปคลองหาด วัฒนานครเลยนะครับ เราจะไม่ถ่าย ถ่ายเป็นช่วงๆเอาครับ เจอกันครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับประมาณอำเภอสอยดาว อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี เราก็จะไปคลองหาด ไปคลองหาดวัฒนานคร
จนเขาเฮ็ดแล้ว จนเขาเฮ็ดแล้วทางเจริญค่ะ
อ่า จากเรียนที่หนึ่ง สองสาม สี่แปดเลนครับ จากสอยดาวเรามุ่งหน้าไป คลองหาดเลยนะครับอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ไปเจอกันที่คลองหาดแล้วครับ อย่าไปอย่าไป มาเจอฝนจนได้ครับคลองหาด อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว ถึงสี่แยกเราก็ตามวัฒนานครไปเลยครับจาก นี้ไปก็ประมาณยี่สิบแปดกิโลถึงอำเภอวัฒนานคร ไปเป็นสามสิบสองกิโล เรื่อยๆนะครับไม่ได้ ด่วนนะครับ แวะหาลูกค้าไปเรื่อย ไปนะครับ น้องนาวกิน <laughs> ส้มโอครับ โอ้ยฝนมันก็ดีแต่ว่า มุ่งหน้าวัฒนานครครับผม โอ้ยฝนตกดีจังเลย ครับวัฒนานครนะครับ ตกดีเกินตกดีเกิน ยิ่งเดียวแล้วครับหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบ แวะหาลูกค้ามาเรื่อยนะครับ
อะไร
เส้นนี้จะไปออก นะครับ แยกวัฒนานคร อืม ใครจะไปตลาดโรงเกลือก็มาเส้นนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไประยองมา วิ่ง เส้นเขาหินซ้อนก็ได้ ไปหลายทาง นี่ทางรถไฟครับ ในตลาดโรงเกลือ นี่ครับแยกวัฒนานคร เลี้ยวซ้ายไปสระแก้วเลี้ยวขวาไป อรัญญประเทศ ตลาดโรงเกลือ ก็ตกครับ เราจะตรงไป นะครับ เขาช่องตะโก เดี๋ยวไปถ่ายก่อนขึ้นเขาต้องช่องตะโกแล้วกันครับ เป็น อี พี หน้าแล้วกัน จะได้ไม่ยาวเนาะ เจอกันครับ เขาช่องตะโก